มือกันมา จับมือกันมาลงเอาห้องนั้น
โอ้ยหาทำเนาะ
นี่เอาแค่ไหนเลยจ้างแพงด้วย มองหน้ากันนิดนึงครับเดินลงมา
มันไม่ได้อะไรแล้ว
จิ๊บมาจิ๊บขึ้นมา เนี่ยท่านผู้ชม มาไหนๆก็มาแล้วเอานี่ที่เขาว่าสวย นี่ครับ รถไฟฟ้าวิ่ง เป็นที่พักข้างใน ก็นี่ครับพื้นที่แค่นี้ พื้นที่แค่นี้นี่บ้าน บ้านให้อยู่แต่ต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยจุดเด่นคือต้นไม้สี สีหลากหลายนี่ครับ สามสี่สีปลูก แล้วก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็ที่พัก มีที่นั่งเล่นข้างล่างข้างบน โซฟานี่จะหุ้มไว้เวลาตากแดด จุดขายอยู่แค่นี้ครับแล้วร้านกาแฟข้างหน้ารถไฟ จุดขายอยู่แค่นี้จริงๆครับ เอาจิ๊บขึ้นมาไหมลูก จิ๊บขึ้นมาไหมเชิญครับเรียบร้อยแล้วผม มาจิ๊บมา
หนูกลัวความสูงนะ
มาจิ๊บมา อ่ะแม่มาถ่ายรูปนิ่งให้ลูกให้ลูก
ว้าย ไม่น่ากลัว
ขึ้นมานี่จะกระจับเขาถ่ายไปข้างหลังจิ๊บ เร็วคิวคิวน้องเขารอเร็ว อาจิ๊บนี่ขึ้นไปข้างบนนี่
นั่งถอดแว่นก่อน ห้ามเหยียบแว่นหนู
จิ๊บก็จับเขายืนเขาที่ยืนถ่ายรูปลูก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
จิ๊บจะกลัวอะไร แม่ เดี๋ยวบอกถ่ายรูปก่อน
ฮัลโหลแม่กลัว
มา
ฮะ
เดี๋ยวโทรกลับก็ได้กุ้งแป๊บเดียว
หนูถ่ายเซลฟี่เองก็ได้
เดี๋ยวคนคิวเขารอเออจิ๊บถ่ายเลย
พอ
สายที่ย้ำประจำก็มันมีสายอื่นที่มันสามารถอันนี้ได้ไหมล่ะ
สวยมากจิ๊บ
พ่อกับแม่ขึ้นมาแล้ว ถ่ายด้วยกัน
อ่ะ
แล้วแบบประจำอ่ะ
ขึ้นมาจิ๊บขึ้นมารีบขึ้นมา
ระวังแว่นหนูนะ
โอเค เขารอคิวนะ เนี่ยท่านผู้ชมอ้าวจิ๊บอ่ะ นี่รถไฟข้างล่าง
มันหมดเหรอ
เอาจิ๊บอ่ะหนึ่งเอารอรถไฟแม่มองกล้อง
อ่าใช่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่าโอเคเนี่ยรถไฟมันกำลังมาจิ๊บ หนึ่ง โอเคไปลูกไปคิวไปลูกเอาเว้น โอเคครับนี่ครับท่านผู้ชม เขาใหญ่อยู่นะป้าแม่เขารอ นี่แค่นี้เอง เราแสดงเหมือนจุดขายแค่ข้างหน้าร้านกาแฟ รถไฟแค่นั้นเองเขาทำห้ามคนอื่นๆเข้าไปเข้าไป เหมือนเขารักษาตรงนี้นี่แค่นี้เอง เนื้อที่เขาน้อยกว่าเราอีก แต่เราจะทำจริงๆนะ จิ๊บ
เนี่ยทำอย่างนี้ได้อยู่นะ
แค่นี้เอง
ทำเนี่ยสวยดิ
นี่
เออ
เนี่ยทำอย่างนี้โอเคอยู่นะ
นี่ดูดิครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลย มีแค่ต้นไม้ปลูกแล้วก็เอาหินแล้วทำลาดยางนี่จุดขายลาดยางคนรดต้นไม้ให้ต้นไม้สวยๆพอแล้วมา น้องก็รอ
แค่ปลูก แค่ปลูกต้นไม้
น้องก็รอแล้ว เชิญเชิญเชิญ เห็นรอนานแล้วเกรงใจ นี่สวยมากเลยคู่นี้ หน้าตาดีทั้งคู่เลย นี่ต้นไม้ สีขาวนี่สวยกว่าสีเขียว นี่ที่นี่
อะไรนะอันนี้อาร์ทีใช่ไหมที่นู่นทีเจใช่ไหม ทีเจไง
นี่ที่ โคกหนองนาชินโจก็มีแล้วนี่อย่างเงี้ย
มีสองอัน
อ่า
ครับ
อ่าแน่นอนเลยคนนี้มึงโปรดิวเซอร์จริงนิวนิวสำโรงเหนือ
ที่โปเจนะเออไหนไหนที่โปเจ
เฮ้ย
นี่นี่ไปนี่
หน้าแพ้แดดนี่
นี่ไปปากน้ำ
ร้อนครับ
แพ้เครื่องสำอางใช่ไหม
ไม่แพ้แดดครับ
ไป เออ
เหรอ อ๋อ
ไปไปปากน้ำคู่แข่งกับสอปากน้ำครับ
หน้าตรงนี้
อะไรนะ
ไปปากน้ำ คนนี้ครับคู่แข่งสอปากน้ำ
คู่แข่งกับ เสียซอนะ
ครับเนี่ยเพราะเขานี่เขา
เพราะอะไร
เขาเก่งในปากน้ำเลยคนนี้
อ๋อ
เอาเคลียร์ทุกเคลียร์ทุกอย่าง
อ๋อโอเคโอเค ฮะ
เรายังสองหมื่นกว่า
ไม่ จุดขายจุดขายมีด้านหน้าที่เรานั่งแค่นั้นแล้วก็รถไฟ
น่าน่า ไม่ไม่น่าจะสามอัพ
อืม
แล้วก็ต้นไม้สีสวยๆจุดชมวิวแค่นั้นเอง
ถามเลยดีกว่าครับ ถามเลยเลยรู้
เราเกิดไอเดียแล้วจ้ะ โคกหนองนาชินโจเนื้อที่เยอะกว่านี้นะ
แต่ว่าจะเนรมิตแบบนี้เลยเหรอเอาดินมาถมเป็นภูเขาอย่างเงี้ยนะ
โอ้
เออเนี่ยไม่ใช่ตอนแรกก็คือที่ที่คิดเนี่ยก็คืออย่างนี้คือแบบ
อะไรอะ
อืม
ให้มันเนินสูงสูงอ่ะเนินสูงกว่า
ภูเขาแกเขาสร้างมาแล้วอ่ะ
กว่ากว่า
ต้องถมกี่คันนะเนี่ย
กว่ากว่าถนนน่ะ ที่ที่
ก็ ก็ทำให้สูงกว่าถนนหน่อยทางเข้าอ่ะ
ใช่
ด้านหลังก็เป็นเออ
เขาจะทำอันใหม่ติด
ทำอย่างเงี้ย
ไป
ถนนมึงจะมาเอาเก่าอะไร
มันมีทีม ทีมนาทีที่เขาไปรอที่รถแล้วนานแล้วป่ะ โอเคไม่มีอะไรเลย
เขาไปเผาหัวรอใช่ไหมครับ
เขาไปกินไวน์เราต้องไปอุดหนุนไวน์เขา
เออโปรเจกต์ใหม่แล้วมึงจะโปรเจกต์เก่าอะไรอีกนั่นน่ะเก่าเขายกเลิกไปแล้ว
ไป
ตองเจที่พูดเจบอกทีเจไปหมด
ไป
เออ
เลย
ไม่
กลับก่อนนะครับเด็กๆกลับก่อนนะครับบ๊ายบาย
เหมือนเหมือนสร้างสร้างบ้านสี่หลังมันบอก
สไตล์ลูกหมูสามตัว
ตรงนั้นอ่ะมันบอก
แม่
ทีเจทีเจ
มิกโมเดลร่วมสมัยไงเขาเรียกร่วมสมัย สไตล์ร่วมสมัย
เขาเรียก International House นานาชาติ มีสไตล์นานาชาติ เก็บมาทั้งหมด
ถ้าไม่มีผมนี่ไม่มีคลิปนะ นะ
ก็ว่าคนเบื้องหลังนี่แหละผมว่า
นะมันสำคัญมากคนเบื้องหลัง
พาราเหรอครับ
อืม
ปล่อยไปน่าจะแพ้เดียด
ไม่ผมผมผมเป็นตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้วครับมันมันโดนแดดจนหน้าไหม้เลยครับ
เสพมันจะเสพเสพเสพ
มันลอกเป็นแผ่นเลย
<laughs>
อ้าวไปลูกโป่งไปเลย
สวยเกิน
ไอ้นิวไปเนรมิตห้าไร่กว่าให้มันวางวางแผนเลยน่ะ
ฮะ ไล่มันไปเดินก่อนดับแรกเลย
เออไล่มันไปเดินก่อนแต่ว่าตอนนี้โล่งอย่างเดียวนะแดดอย่างเดียว
ต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยเขานะดูดิ
ไม่ตอนเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไล่
สนประเภทตระกูลสน
เออ
ไปดู
หมดเลย
เออตระกูลสน
อันนี้สนอันนี้ก็สนเหมือนกัน
เนี่ย
สนหาง
มันสำคัญที่ต้นไม้นะทรีเขาตั้งชื่อร้านทรีนะ
สนฉัดอันนี้สนรูลมอะไร
น้องนิว
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้
นี่ร้านกาแฟเราจุดขาย
เออใช่อันนี้ได้อยู่
ต้นนี้ที่ไทยเยอะ
กลับก่อนนะครับ กลับก่อนนะครับบ๊ายบายครับ เขาก็คงงงกันนะรู้จักเขาหรือเปล่า
สวัสดีไม่งงตัวเองบ้างทีเดียว
เออคง <laughs> นี่ น่ารักอ่ะ น่ารัก
เดินให้มันแบบว่า แบบ
กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะพี่ลินอยู่ไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
เจอยังคะ
เจอแล้วเดี๋ยวบอกเขาด้วย
ค่ะสวัสดี
บ๊ายบาย ครับ เพื่อนกลับก่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนรักรองผู้กำกับ รองผู้กำกับที่ไหนนะ
โอ้โหสดปาจีน
มหาวสกปราจีนโอเคเพื่อนรักบ๊ายบาย กิ๊บสวัสดีเพื่อนพ่อ รองผู้กำกับนะครับ นี่
ไอ้แชนายกเลิกแล้วน่ะ
เออแพนาไม่ต้องแล้ว
กว่า
อันนี้ถือป้ายแล้วครับทำไม
อ่าพอดีมาเป็นกลุ่มทัวร์แล้วจะถ่ายรูปรวมค่ะ
อ๋อโอเคครับโอเค โอเค
แต่ว่าครับ
อ๋อนู่นเขามาเป็นหมู่คณะเขาจะถ่ายรูปรวม
แต่ว่ามุมนี้มุมนี้
ไหนครับอุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้มานี่ไปยืนถ่าย
อุ้ย เร็ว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 
วิ่งถ่ายวิดีโอให้หน่อยเดี๋ยวหนูไปยืน
เอาให้แม่ถ่ายที่พ่อถือ รถไฟมาเร็วเร็วเร็ว นัดถ่ายให้น้องหน่อย
เดี๋ยวหนูถ่าย
ไหนรถไฟอยู่ไหนมาแล้ว สวยครับจุดขายเขาเลย สวยจี๊บจี๊บ เอาจี๊บยืนเลยยืนเลยรถไฟมาทางนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันไอ้นี่ อ่ะวิดีโอนะ
อ่าแล้วหันไปนู้นแล้วจะเห็นอะไรอ่ะ
ขอใกล้กว่านี้ได้ไหมอะมัน
โอเค